ถ้ามาสรุปคลิปนี้นะครับว่าวันนี้เราพูดถึงอะไรก็คือพูดถึงว่า วันนี้เรื่องของ Metaverse Talk นะครับเรามาคุยกันเนาะเห็นชื่อหัวข้อแล้วก็คือเมื่อโลกเก่าไม่เข้าใจไปโลกใหม่กันดีกว่าด้วยความว่าอีเวนต์วันนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยมีอีเวนต์ของการเก็บภาษีอะไรเงี้ยเกิดขึ้นนะเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะถ้า
อืม
connect ต่อจากในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยสัปดาห์ที่แล้วเราคุยกันเรื่องของดราม่าเว็บ3ใช่ไหมว่าจริงๆแล้วอ่ะถ้าเกิดว่าเป็นโครงสร้างของเว็บ3จริงๆเนี่ย มัน decentralize ขนาดนั้นเลยเหรอเพราะว่า ตัวโครงสร้างเว็บ2เองอ่ะ เขาเรียกอะไรไม่ก็คือพอมาเว็บ3แล้วอ่ะ บรรดา VC ทั้งหลายหรือว่าบรรดาแบบนายทุนใหญ่ๆก็จะเป็นเจ้าของมันอยู่ดีก็มีอำนาจในการเปลี่ยนกฎเปลี่ยนอะไรได้เนาะแต่ว่า ตรงนั้นเราก็คุยกันถึงว่าเฮ้ยแต่ว่าลองไปดู path ของประวัติศาสตร์สิว่าจริงๆแล้ว ความ decentralized อ่ะมันเป็นความต้องการของมนุษย์อยู่แล้วที่พยายามจะให้มันเกิดขึ้น เทคโนโลยีมีหน้าที่ของเทคโนโลยีว่าทำให้มันพร้อมให้มันเกิดขึ้นได้ แต่จะใช้ไม่ใช้จะใช้ในทางที่ดีหรือไม่ดีก็อีกเรื่องหนึ่งมันคือเครื่องมือชนิดหนึ่งนะครับเรื่องของเว็บ3มันก็คือการปลดล็อกให้เทคโนโลยีเนี้ยมันทำให้การกระจายอำนาจเป็นไปได้มากมากขึ้น นะครับผมซึ่ง ก็เชื่อว่าจะดีขึ้นแหละวันนี้ก็เลยได้เห็นตัวอย่างพอดีว่าเราก็นั่งคุยกันตรงที่ว่า เรื่องราวเหล่านี้มันเกิดขึ้นมันเป็นไปไม่ได้เลยนะที่เขาเรียกอะไรมันดันมาสุดแล้วก็คือถ้าเกิดว่าตัดเทคโนโลยีถ้าเกิดว่าตัดเรื่องของบล็อกเชนอะไรเงี้ยออกไปนะครับเว็บ3อะไรเงี้ย แล้วดูที่ระบบการปกครองของแต่ละประเทศเนี่ยเราก็เห็นถึงความอยากจะกระจายอำนาจให้ได้มากที่สุดเพราะว่าตามทฤษฎีเกมแล้วเนี่ย ยิ่งกระจายอำนาจมากเท่าไหร่เนี่ยมันจะยั่งยืนมากเท่านั้น work ไม่ work อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่า โดยรวมแล้วอะเรามา โดยองค์รวมอะประเทศมักจะตัดสินใจในทิศทางที่ผลกระทบกับแต่ละคนอะผลกระทบด้านลบน้อยที่สุดนะครับแล้วมันจะไปต่อได้มันจะยั่งยืนอย่างเงี้ยนะครับผมซึ่งแนวคิดแบบนี้มันก็เกิดขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าด้วยสิ่งที่มันมีอยู่ด้วยระบบของภาครัฐการตรวจสอบเอกสารอะไรเงี้ยดันไปยังไงก็ไปไม่ถึงพี่คิมก็เลยพูดถึงเคสว่าเฮ้ยพอบล็อกเชนเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวจะได้ยินคำนี้เยอะคำว่า DAO DAO นะครับผมย่อมาจากอะไรนะ Decentralized
Autonomous
Autonomous
Organization
Organization โอเคนะครับซึ่งคำนี้
อืม
ไม่ ถ้าจะเอาคำแปลเป๊ะๆเนี่ยช่างมันเถอะนิยามเนาะมันก็ยากไปหน่อยแต่ว่าพูดถึงมันจะจำยากไงแล้วมันจะไม่รู้ว่าจะใช้กันทำไมแต่ว่าถ้า ให้พูดคำว่า DAO พูดคำนี้เรานึกถึงคำว่าอะไรนะครับพี่คิมก็ให้นิยามมันว่า เรื่องพวกนี้แหละที่พูดมาว่าเฮ้ยมันคือความพยายามของมนุษย์เนี่ยที่อยากจะกระจายอำนาจให้มากที่สุดแล้วบล็อกเชนอ่ะมันตอบโจทย์พอดีมันมีเขาเรียกอะไรนะมันมีความโปร่งใสถ้าจะกระจายอำนาจพวกนี้มันทำบนนี้ได้มันก็คือการที่ เอาโครงสร้างการปกครองการบริหารแบบกระจายอำนาจเนี่ยมาวางไว้บนบล็อกเชนนั่นเองนี่แหละคือสิ่งที่เรียกว่า DAO นะครับผม พี่คิมก็เลยพูดถึง use case ต่างๆที่ตอนนี้ มันทิศทางมันไปทางนั้นแล้วก็คือใครที่อยากจะกระจายอำนาจเนี่ยก็พยายามจะเอาบล็อกเชนมาปรับใช้นะครับก็พูดถึงโครงการของ City DAO นะครับแล้วก็เป็นของรัฐอะไรนะของรัฐเนวาดาก็คือมี coin ประจำเมือง ของสหรัฐอย่างเงี้ยที่เขาก็พยายามจะทำแหละก็คือ ถ้าเกิดว่าโครงสร้างการโหวต การบริหารจัดการอย่างเงี้ยปกติเนี่ยกว่าจะโหวตโอ้โหมันเป็นเรื่องใหญ่มากนะทุกคนที่กว่าจะ คนนึงสสคนนึงสวคนนึงอ่ะจะเสนอขึ้นมาเสนอร่างว่าเฮ้ยอยากจะผลักดันเรื่องเนี้ยแล้วเรียกให้ทุกคนมาโหวตในทางปฏิบัติให้ประชาชนทุกคนโหวตไม่ได้นะมันก็จะโหวตได้แค่ในสภาประชาชนอ่ะจะโหวตเรื่องใหญ่จริงๆก็คือเรื่องของ ประชามติในบางเรื่องแต่ว่าที่เราคุ้นเคยกันก็คือเป็นการเลือกตัวแทนนี่แหละเลือกสสสวเนาะมันก็ได้แค่ประมาณนี้แต่ว่าพอเอาตัวของบล็อกเชนมาใช้เนี่ยมันทำให้ โครงสร้างต่างๆเนี่ยถ้าอยากจะเสนอ proposal อะไรขึ้นมาว่าแบบอยากจะให้ทิศทางมวลรวมอ่ะอุ้ย โอเคแดงยังอยู่ใช่ไหมอ่ะทิศทางทั้งมวลรวมอ่ะ ไปในทิศทางไหนอ่ะเสนอมาแล้วการโหวตอ่ะมันจะเกิดขึ้นได้เรื่อยๆนะครับมันก็จะพูดถึงว่าการ improvement พวกเนี้ยเกิดขึ้นแต่นอกจากนั้นก็คือ นอกจากเรื่องของการโหวตแล้วเนี่ยมันยังมีโครงสร้างเรื่องเอกสารเนาะที่แบบคอขวดทุกอย่างจะน้อยลงมันก็น่าติดตามเหมือนกันว่าจะเป็นยังไง ทีนี้ไปถึงว่า มันก็ย้อนกลับมาว่าก็จะมีประเด็นว่าเฮ้ยมันจะ work จริงๆเหรอเพราะว่าถึงแม้ว่าทุกๆอย่างอ่ะจะอยู่บนบล็อกเชนก็ตาม แต่พอโหวตแล้วอ่ะก็ต้องไปตรวจสอบกันอีกว่าคน ที่โหวตอ่ะพอโหวตแล้วคนที่มีหน้าที่ในการรับผิดชอบอ่ะเขาทำตามนั้นหรือเปล่านะครับมันก็ดูจะเป็นประเด็นที่เอ๊ะ แล้วมันจะ work เหรอแต่ว่าย้อนกลับมาก็คือ ตัวของบล็อกเชนเป็นหนึ่งเทคโนโลยีเท่านั้นเอง แต่โครงสร้างการกระจายอำนาจอ่ะมันคือความคิดของผู้คนมันคือพฤติกรรมของคนที่อยากจะเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นมันจะ work หรือไม่มันอยู่ที่ว่ากลุ่มของชุมชนตรงนั้นน่ะมีความอยากจะให้มันเกิดขึ้นมากแค่ไหนนะครับทำให้สิ่งที่น่าจับตาอย่างหนึ่ง ก็คือถ้าเกิดว่าโครงสร้าง DAO มันจะ work จริงๆอ่ะน่าจับตาในเรื่องของ Metaverse นี่แหละเรื่องของโลกเสมือนเพราะว่ามันเป็นการรวมของคนคริปโตหลายๆคนเนาะที่มีความคิดที่อยากจะกระจายอำนาจเหมือนกัน decentralize เหมือนกันเนี่ยจะมาก่อร่างสร้าง DAO ขึ้นมาว่าเอ้ยกฎเกณฑ์มันจะเป็นประมาณไหนแถมอีกประเด็นหนึ่งก็คือหลายๆครั้งอ่ะเวลาที่โหวตกันขึ้นมาอ่ะถ้ามันเป็นโครงสร้างของคนอ่ะโหวตปุ๊บต้องให้คนไปทำแต่ว่าหลายๆครั้ง พอมันอยู่บนบล็อกเชนอ่ะพอมันเป็นแบบ code run อะไรแบบเนี้ยหลายๆ proposal อ่ะมันคือการแก้โค้ดนะ ก็คือพอโหวตผ่านปุ๊บกฎทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปเลยนะครับก็จะคล้ายๆ Bitcoin นั่นแหละที่มันมีการเปลี่ยนกฎมาเรื่อยๆนะก็คือเรื่องของการอัปเดต SegWit หรือว่า ล่าสุดก็คือ Taproot อย่างเงี้ยก็คือต้องให้ node อะโหวต90 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็คืออันนั้นก็คือเหมือนเป็น proposal ของโค้ดเนาะพอโหวตผ่านปุ๊บก็เอาไป run เอาไปอะไรนู่นนี่นั่นกฎเกณฑ์ต่างๆก็จะเปลี่ยนเลยมันก็จะดูจะง่ายกว่าเพราะฉะนั้น น่าติดตามเหมือนกันว่า Metaverse มันไม่ได้เกิดแค่การตอบโจทย์อุตสาหกรรมอะไรต่างๆ ตอบโจทย์ need ผู้คนแล้วด้วย แต่ว่า Metaverse ยังมี unfair advantage ตรงนี้แหละว่าพอมันใช้คนน้อยลงอยู่แล้วด้วย แล้วระบบการกระจายอำนาจอะยิ่งเราใช้คนมากน้อยมากเท่าไหร่อะมันยิ่งกระจายอำนาจได้มากเท่านั้น เพราะว่าเราจะไม่ต้องใช้ความเชื่อใจเนาะด้วยความ trustless แบบเนี้ย น่าคิดเหมือนกันว่าระบบเศรษฐกิจอะที่มันจะเกิดขึ้นใหม่อะบนโลกใหม่ Metaverse เนี่ย พอระยะยาวแล้วอะมันต้อง run แข่งกับประเทศต่างๆอะมันจะเป็นยังไงนะครับ ก็น่าสนใจเหมือนกันจะอย่างที่พี่กิมบอกเลยว่า Metaverse น่าจะเป็นเขาเรียกอะไรถึงแม้ตอนนี้ภาพจะยังไม่ชัด แต่ว่าพอ Metaverse มันเริ่มสร้างแล้วอะเหมือนตึกมันเริ่มสร้างแล้วอะมันจะเริ่มเกิดอาชีพขึ้นมาบนนั้น และนั่นแหละคือโอกาสของทุกๆคนที่จะเข้าไปหาตำแหน่งของตัวเอง เข้าไปหาอาชีพในตัวเองอะแล้ว มันน่าสนใจมาก GDP น่าจะเติบโตเยอะมากๆ ก็ฝากไว้ประมาณเท่านี้ครับสำหรับคลิปวันนี้